สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น ป่นปลาคอจ้ามื้อนี้ก็เลยสิเอาปลาดุกจ้าขั้นตอนแรกก็ไปปรุงน้ำก็ต้มกันเลยบ่แม่นน้อยๆจ้านี่ป่นออกมานี่
ปลาน้อยๆเฮ็ดได้สิอิ่มติ
ผักก็หลายๆจ้าเป็นหน่อไม้ต้ม
โฟกัสผัก
แล้วก็เป็นกะหล่ำบ่มีด
แม่น
แล้วก็ต้นยอดลิ้นไม้
ยอดลิ้นไม้ยอดลิ้นฟ้า
เสียวไป ต้มบ่แม่นอีดหรือว่าเผาไฟจ้านี่
เผาไฟจ้ะจั่ง หอม นี่ก็เป็นยอดกอก
กล้องละคือมัวแท้ล่ะ ยอดกองนี่ส้มๆจ้ากินกับ
รสเปรี้ยว
จ้าก็ไปต้มกันเลย
แห้ง
จ้าขั้นตอนแรกต้มน้ำเดือดๆโอ้ควนไหม เอาหนีควนก่อนมันสิตามน้องเนยมาบ่ละควน ก็ใส่เกลือจ้าบ่ให้มันคาวก็ต่อด้วยน้ำปลาแดกเลยปรุงน้ำมันนัวๆน้ำปลาแดกอีแม่ต้มใหม่จ้าหลายๆแม่ว่าตำหุ่งในมีด
จ้ะ
เมนูมันสิเข้ากันอยู่เนาะ
อืม
จ้าอีแม่เพิ่นต้มใหม่จ้า อุ้ยข้นๆ
พอแล้ว
มันร้อนจักหน่อยบ่มีดจังอั่น
จ้ามันเดือด มันเดือดแล้วก็เอาปลาใส่แล้วก็ปิดฝาหม้อเลย
แล้วก็สิเอาพริกมาปิ้งจ้ามาจี่พริก น้องเนยอาจบ่ได้แบบอธิบายตอนแรกเท่านั้นเนาะพริกเนาะ
จ้า
จ้าก็รอให้มันเดือดเลยน้ำจ้าก็มาเอาปลาลงกันเลยบัดทีนี้
จ้ามันตายละ ปิดฝาไปเลยจ้า
มันเด้งจ้าเนยถอยฟับเลยเมื่อกี้
ว่ามันตายคักละ
จ้าก็รอให้มันสุกเลย แล้วก็สิไปป่นกันเลยจ้า ก็มาขั้นตอนป่นกันเลย แล้วไปก็เอาพริกที่มีจี้ไว้จ้าไปปิ้งจั่งสิหอม แล้วก็มาตำเลยจ้าก็สิตำไม่ง่ายดอกมันถือจี้เด้แม่เย็ด
อืมหอมหอม
นี่จ้าปลาที่ต้มสุกแล้ว อุ้ยมียิดไข่ไหมนี่แหละแนวแซ่บแม่
แม่น ป่นใส่กันเลย
จ้าก็มาตำพริกกันเลย จ้าหลังจากตำพริกเสร็จแล้วก็สิเอามาเอาปลาใส่เลยเอาแต่เนื้อมันจ้า
มันยังร้อนอยู่เนาะ
มันเสียแมงหลายๆมีสองตัวก็ไม่ได้น้อยนะจ้ามาป่น อุ้ย ไข่ไหมแยกไว้บ่ได้บ่มีด
ตำใส่กันเลยยังแซ่บ
ยังสิยำปุดๆเด้
อืม เดี๋ยวเอาอันนี้มันออกก่อน
เอาก้างออกจ้าเอาเทิงมันออกสันเทิง
เดี๋ยวมันสิคาคอ
เอาแต่เนื้อจ้านี่ สองตัวก็ไม่น้อยได้มีด
มันหลายน้ำหม่องนี่
นี่จ้าแนวมันแซ่บ
<laughs> ใส่น้ำหลายก็หลายขึ้นติ
แนวมันหลาย น้ำนัวจ้านี่น้ำปลาแดก จ้า มีดเนื้อมันหัวเลยมีแซ่บเอาหลายๆเลยเฮา
แก้มมัน
จ้าก็เอาเนื้อใส่เลย เรียบร้อยแล้วแม่บัดนี้ก็สิมาตำจ้าบัดนี้ตำมันเข้าพริกจึงเติมน้ำใส่ จ้าตำกันเลย ทำไมแม่คือแซ่บทำไม
จ้าแม่ต้มไปหลายมื้อเด้
บ่สมเนาะ บ่ดี
บ่ให้มุนคักเด้แม่
เจ้าสดบ่มี
แม่น โอเค
มันก็ตำหน่อยได้เลยแม่ ไข่ยังบ่อันนั้นอยู่
ไข่มันตำบ่ถือ มันหลี
ให้มันออกน้ำยังแซ่บ จ้า ต่อไปก็ใส่น้ำต้มเลย น้ำซุป อุ้ย มันคือใส่หลายแท้แม่
ใส่หลายมันจังหลาย ใส่ละ พี่เขานี่
จ้า ก็มาปรุงกันเลย จ้า ต่อไปก็มาปรุงกันเลย ก็ใส่ผงชูรสจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้านี่ ใส่หลายโพดก็บ่ดีจ้า
ป่นใส่บ่หลายดอกจ้า
ต่อไปก็ปรุงด้วย
นัวค่ะก็ได้นะ แต่ว่ามัน
น้ำปลาจักหน่อย ปรุงรสจักหน่อย
เพราะว่ามันได้ใส่ผักหอมเนาะ
จ้า ใส่ผักหอมเลย
แล้วได้จ้า ง่ายๆ
คือง่ายแต่มีเมนูนี่
แซ่บเด้อนี่ นัวหอม
เมนูอีสานส่วนมากก็บ่ค่อยยากเนาะแม่เนาะ บ่มีหลายขั้นตอนจ้า
มีเม่นหนึ่งว่าอยากเบิ่งอันน้ำไก่ไต่ตะวันบ่อีหยังก่อนเลย
ไก่กันไก่ก็มี
กันไก่อันไก่ไต่น้ำ แม่เว้าบ่ถืก อันหาไก่บ้านบ่ทันได้อยู่จ้า ไก่ตลาด อันเว้าก็เว้าเถาะ มันก็แซ่บเครื่องปรุง แต่ว่าเนื้ออีหลีมันจืดคักนั่นแหม
มันบ่สู้ไก่บ้านเนาะ
แม่น ไก่บ้านอีหลีมันหอม
จ้า
รสชาติของมัน
เรียบร้อยแล้วแม่ ซิมมันก่อน ได้บ่ ได้บ่
พอเลยลูก
จ้า กลับไปกินกันเลยบัดนี้นี่
หวัดดีจ้า กินป่นปลาค่อนำกันมาที่นี่ หวัดดีก่อนน้องฟาง น้ำมาเลย
หวัดดีจ้า มาจ้า มากินกันจ้าบัดที่นี่
เดี๋ยวเตรียมไว้ให้แล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายที่รอคอย
มากินซะก่อน
เมนูง่ายๆจ้า มื้อนี้เป็นป่นปลาค่อ ก็เลยชื่อว่าปลาดุกจ้า
น้ำเยอะๆทีนี้
มื้อนี้เน้นผักหน่อย ตุ๋ยเลย
ฟังถึงผักบ่
แซ่บเลย มีเลี้ยงแมงดาใส่แซ่บเลย ยอดลิ้นไหม้จังเลย ลิ้นฟ้าไว้มันลิ้นไหม้
อันเดียวกัน
อือหือ ขม ขมเลยแหละ
น้ำเป็นลม ขมเป็นยา มีหาน้องฟางเบิ่ง
บ่ได้มีแล้ว จะกินน้ำใหม่กรอบเลย
อ่ะ เอาบ่ ขมเด้
มื้อนี้ถ้วยเดียวเลยจ้า กินนำกันเลย
ผู้หนึ่งจ้ำ ผู้นี้จ้ำ แล้วก็เบิด
ใบอะไรแม่นี่
ใบกอกจ้า เปรี้ยวดี
มื้อนี้ก็กินผักให้เบิดเลยจ้า ทุกอย่างมื้อนี้ นี่มันแซ่บๆ อันนี้แม่ว่าออกส้มๆ ว่าซั่น ชิมมันก่อน
ฟังมาก
ครับ
ฮะ เอา
นี่ก็มะเขือพวงจ้ะ มะแข้ง
อมแล้วเอาทิ้งเลยลูก เออ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เมา เอาลูกแล้วต้น <laughs> พ่อใหญ่เมาว่าซั่น พ่อใหญ่กินข้าว
มาไม่ได้ทางไหน
อิ่ม กินต้นไม้แม่ก็เอาเหล้าหวานเพิ่นกิน
พ่อใหญ่มาเล่นน้ำจ้ะ
อิ่มข้าวหวานแล้ว
จนตัวบ่สุภาพบ่ทันได้กินน้ำดอก ปั่นฝุ่นจนอิ่ม
ฟังหัว
ปั่นไปไป
หัว
แม่น
มีมันกินต้องครบจ้ะ ผัก
กำลังคุ้มห่างๆ สองเลย
ฟังเอาบ่นี่ กะหล่ำ เอา งามให้บ่เอา
ยากใช่ปะ
เคี่ยงบ่เนี่ย
เลือกสบาย
กรอบ โอ้ย กินแล้วลูก
แซ่บนะ เหมือนมีไข่ปลาเขาเลยนะ แม่อยากกินข้าวแลงจ้ะ ถ้ามีปลา ปลายังป่นก็ได้จ้ะ เฮ็ดตามน้องเนยเลย
ปลาแดกแซ่บ เพิ่นยังก็แซ่บอยู่นะ
เมนูนี้เฮ็ดกินก็แซ่บ เฮ็ดขายก็ดีจ้ะ เมนูจั่งซี้ อาจสิขายดีไหมเนาะ
ขายก็ได้บ้างเดี๋ยวมันก็
เออ ขายก็ดี มันคล้องจองกันเนาะ
บอก
ได้ดีเด้อ คล้องจองกันเนาะ
คำนวณมันเข้าไป
งาม
มันจะเอาหยัง หยัง เอาให้ ช่าง
อุ้ย ฟังขึ้นมากินผักเลย
เอ้า ปรุงไว้พี่ลุง คุยเลย
แมวก็จากผมบ่มี ที่กินได้เบิดแท้ ลิ้นฟ้าลิ้นไหม้นะมันมัก
ลิ้นฟ้ามันบ่กินได้มื้อนี้
บ่
จะเป็นหมากมันกิน
ผม เอา ไปแล้วยังเอื้อน
มันเป็นต้มกลมเป็นยา
น้ำอ่ะ ห้องถ่ายห้องเหมือนใช่ไหม
จ้ะ พ่อใหญ่แม่ก็จ่งไว้ให้อยู่เด้อจ้า มันสิว่า คือบ่เอิ้นพ่อใหญ่มากินนำน้อ มันสิว่า เราทันได้อยากอยู่ กินก่อนโลดแล้ววะ มื้อนี้เพิ่นสิมานอนเป็นหมู่จ้า เพิ่นแวะมาทางไกล
อันโดนมาเล่นเทียได้ไหม
มานอนคืนหนึ่งยังสิไปว่าซั่น
จ้า คลิปนี้มีหม่องใดผิดพลาดแน่ๆ ขออภัย ณ ตรงนี้จ้า คลิปนี้แน่ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ด้วยจ้า เจอกันหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อุ้ย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เว้าแทนนี่แม่จ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ